ช่วง Health Center สนับสนุนโดยสถาบันมะเร็งแห่งชาติ
สำหรับใครที่ไม่ได้ไปฟังการบรรยายเรื่องมะเร็งเต้านมที่สถาบันมะเร็งแห่งชาติก็ไม่ต้องเสียใจไปนะคะ เพราะวันนี้ค่ะแนนมีวิธีการสังเกตและวิธีการตรวจค้นหามะเร็งเต้านมมาฝากกันค่ะ
อย่างที่เราทราบกันดีนะครับว่ามะเร็งเต้านมเป็นปัญหาสำคัญที่พบมากในผู้หญิงนะครับ การที่เราตรวจเจอมะเร็งเต้านมได้ตั้งแต่เริ่มแรกนั้นนำสู่การรักษาที่ดีกว่า วันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกับอาจารย์วันเฉลิมนะครับศัลยแพทย์ทางด้านมะเร็งเต้านมแห่งสถาบันมะเร็งแห่งชาตินะครับ อาการเริ่มต้นของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมักจะมาด้วยอาการอะไรบ้างนะครับ
ค่ะอาการที่พบบ่อยในผู้ป่วยมะเร็งเต้านมนะคะอันดับหนึ่งก็คือเรื่องก้อนนะคะเรื่องก้อนเท่าที่มีการเก็บข้อมูลของเราเนี่ย แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ ของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมมาด้วยเรื่องก้อนนะคะอาจจะคลำก้อนได้โดยผู้ป่วยเองโดยแพทย์หรือผู้อื่นนะคะ สำหรับอาการอื่นที่อาจจะมาได้ก็คือเรื่องของ เจ็บเต้านมนะคะแต่ว่าเจ็บเต้านมนี่ส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ว่าจะต้องเป็นมะเร็งทุกรายนะคะมีส่วนน้อยที่เป็นมะเร็งนะคะอาการอย่างอื่นที่อาจจะมาได้คือเรื่องของมีน้ำหรือว่ามีเลือดออกทางหัวนมนะคะหรือว่ามีแผลเรื้อรังบริเวณหัวนมนะคะ ส่วนอาการอย่างอื่นที่พบได้บ้างก็คือเรื่องของผิวหนังบริเวณเต้านมนะคะอาจจะมีการบุ๋มลงหรือมีอาการดึงรั้งนะคะ
ก้อนของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมที่มาเนี่ยนะครับมีความต่างกันไหมครับว่าถ้าอายุมากหรืออายุอายุน้อยมีโอกาสจะเป็นมากหรือเป็นน้อยแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
อ๋อแน่นอนค่ะส่วนมากก้อนของผู้ป่วยมะเร็งเต้านมเนี่ยนะคะถ้าเอ่อเป็นผู้ป่วยที่อายุมากนะคะอายุมากกว่าห้าสิบปีแล้วมาด้วยเรื่องก้อนเนี่ยเอ่อเราจะค่อนข้างสงสัยไปในทางของมะเร็งเต้านมมากกว่าในผู้ป่วยอายุน้อยนะคะในผู้ป่วยอายุน้อยที่อายุน้อยกว่าสามสิบห้าปีมาด้วยเรื่องก้อนเนี่ยเราจะนึกถึงเรื่องมะเร็งเต้านมน้อยกว่าค่ะ
เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าเวลาคนไข้ที่เขาสงสัยนะครับว่าเขาอาจจะเป็นมะเร็งเต้านมครั้งแรกเลยเนี่ยเขาควรจะทำยังไงบ้างนะครับ
เอ่ออันนี้นะคะถ้าเกิดคนไข้มีอาการไม่แน่ใจนะคะให้มาพบแพทย์นะคะแล้วก็ทางแพทย์นี่จะทำการวินิจฉัยเพื่อดูว่าก้อนที่ผู้ป่วยตรวจพบเนี่ยเป็นอะไรกันแน่นะคะโดยที่เราจะเริ่มตั้งแต่ของการซักประวัตินะคะว่าผู้ป่วยมีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งเต้านมแค่ไหนนะคะจากนั้นเนี่ยเราจะมีการตรวจร่างกายนะคะว่าก้อนที่ผู้ป่วยคลำได้เนี่ยตกลงใช่ก้อนจริงๆหรือเปล่านะคะแล้วก็ก้อนนั้นเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะคะจากนั้น อาจจะต้องมีการตรวจเพิ่มเติมทางรังสีวิทยานะคะเช่นการทำแมมโมแกรมหรือการทำอัลตราซาวด์นะคะหรือว่าการตรวจด้วย เอ็ม อาร์ ไอ หรือว่าคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้านะคะ จากนั้นเนี่ยขั้นตอนท้ายสุดก็คือการที่จะต้องได้ชิ้นเนื้อออกมาตรวจพิสูจน์นะคะว่าเป็นอะไร
เราจะใช้วิธีไหนบ้างนะครับที่จะทำให้เราได้ชิ้นเนื้อมาเพื่อจะพิสูจน์ว่าคนไข้เนี่ยเป็นมะเร็งเต้านมจริงๆ
ค่ะง่ายมากค่ะเดี๋ยวนี้เนี่ยเรามีหลายวิธีการนะคะแล้วก็แต่ละวิธีการเนี่ยเป็นวิธีการที่สะดวกง่ายแล้วก็ไม่เจ็บปวดนะคะอย่างวิธีการแรกเนี่ยเราจะใช้วิธีใช้เข็มเบอร์เล็กๆนะคะเป็นเข็มฉีดยานะคะ ใช้ดูดเซลล์ออกมาตรวจนะคะโดยส่งตรวจทางห้องปฏิบัติการนะคะสามารถรู้ผลได้ภายในวันวันนั้นนะคะ วิธีที่สองเนี่ยเราก็จะใช้เข็มเบอร์โตขึ้นมานิดนึงนะคะอันนี้เนี่ยเราสามารถตัดชิ้นเนื้อได้ออกมาตรวจให้ความแม่นยำค่อนข้างสูงนะคะสูงมากนะคะทั้งสองวิธีเป็นวิธีที่สามารถทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกนะคะ คนไข้สามารถมาตอนเช้า เจาะเสร็จเรียบร้อยสามารถกลับบ้านได้ภายในวันเดียวนะคะแล้วก็ไม่ไม่มีแผลเป็นนะคะไม่มีแผลเป็น
การที่จะได้ชิ้นเนื้อเนี่ยนอกจากวิธีที่เราจะเจาะเจาะตรวจอย่างนี้แล้วนะครับ
ค่ะ
จะมีในผู้ป่วยบางคนที่จะต้องได้มีการตัดชิ้นเนื้อออกมาคือตัดออกมาทั้งก้อนเราจะทำในรายไหนบ้างนะครับ
ค่ะ ค่ะอันนั้นเนี่ยก็มีเหมือนกันนะคะในผู้ป่วยบางคนเนี่ย การตัดหรือเจาะชิ้นเนื้อโดยใช้เครื่องมือเล็กๆสองอันนี้เนี่ยอาจจะไม่พอเพียงในการวินิจฉัยนะคะซึ่งกรณีนี้เนี่ยเราก็อาจจะจำเป็นจะต้องตัดชิ้นเนื้อทั้งก้อนออกมาเพื่อตรวจส่งตรวจทางพยาธิวิทยานะคะอันนี้เนี่ยจะมีรายละเอียดปลีกย่อยในแต่ละรายๆไปซึ่งแพทย์ผู้รักษาจะเป็นการจะเป็นคนพิจารณานะคะ
หลังจากที่คนไข้ได้ตัดก้อนเนื้อออกไปแล้วมีความจำเป็นจะต้องทำอะไรต่อหรือเปล่าครับ
ค่ะหลังจากที่ว่าได้มีการตัดชิ้นเนื้อหรือว่าก้อนเนื้อออกไปแล้วนะคะทางแพทย์ก็จะส่งตรวจนะคะแล้วก็เราจะมีการติดตามผลนะคะหลังจากนั้นเนี่ย ผู้ป่วยจะต้องทำอะไรต่อไปเนี่ยก็ขึ้นขึ้นอยู่กับว่าผลที่ออกมาเนี่ยเป็นชิ้นเนื้อชนิดไหนนะคะหรือว่าเป็นก้อนเนื้อชนิดไหนนะคะเป็นมะเร็งหรือเปล่านะคะหรือว่าเป็นแค่เนื้องอกธรรมดาหรือว่าเป็นชิ้นเนื้ออย่างอื่นที่ไม่ใช่มะเร็งหรือเนื้องอกนะคะ
ครับถ้าเกิดคุณมีอาการผิดปกติดังที่อาจารย์วันเฉลิมได้พูดหรือมีข้อสงสัยสามารถมาพบแพทย์เพื่อจะได้รีบตรวจนำสู่การรักษาที่ทันท่วงทีนะครับ
ใครที่อยู่ในกลุ่มเสี่ยงหรือว่ายังไม่เคยได้เข้ารับการตรวจมะเร็งเต้านมเลยแล้วก็แนนแนะนำนะคะ ว่าควรจะไปตรวจซะตั้งแต่เนิ่นๆเผื่อว่าเราเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยจะได้รักษาได้ทันท่วงทียังไงล่ะคะ และถ้าใครมีข้อสงสัยเกี่ยวกับโรคมะเร็งแล้วก็สามารถกลิ้งกลางไปได้ที่สายด่วนมะเร็ง หนึ่งหกหกแปด นั่นเองค่ะ
ความปรารถนาดีจากสถาบันมะเร็งแห่งชาติ กรมการแพทย์กระทรวงสาธารณสุข